นี่เขาเอาเรื่องภูเขามาฆ่ากันชัดๆหลังจากวันนี้ไปนนท์จะรู้จักภูกระดึงแล้ว นะฮะ เราเหลือสามคนแล้วนะครับ สามคนนี้เกมนี้นนกุลเล่นด้วยเช่นกัน เกมนี้ฮะเคยเล่นเกมไหมคำต้องห้าม เออคำต้องห้ามเดี๋ยวผมจะมีคำให้คุณเลือก ซึ่งระหว่างนั้นคุณทั้งสี่คนกับนนกุลก็คุยกันไปใครหลุดคำต้องห้ามของตัวเองมาก็ถือว่า ตกรอบ เราจะหาผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวแต่นนกุลถ้าชนะคุณไม่ได้ของรางวัลนะ เพราะวันนี้คุณเตรียมมาให้แฟนๆคุณเท่านั้น
ครับผมเล่นจอยๆเฉยๆเล่นจอย
จอยจอยจอยอ้าวขอหมวดคำครับ หมวดคำทุกคนหลับตา ซื่อสัตย์กับตัวเองนะซื่อสัตย์กับตัวเองนะหลับตานะ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะอ่านนกุลใส่คำแรกนนกุลก็มองไม่เห็นนะทุกคนเห็นอยู่นะนนกุลก็มองไม่เห็นอ่า อ่าจอยจอยเราจะเห็นของคนอื่นอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าใคร skill โหดร้ายที่สุด เออ ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเหล่ของเพื่อนแล้วมีเหล่อันเนี่ยดูกันใหญ่ดูดูให้เวลาดูให้เวลาดูให้เวลาดู
ๆผม อ่า
ระหว่างนี้นะครับทุกท่านครับเราจะโฟกัสที่การคุยของคนทั้งสี่คนนี้นะครับ
ผมว่า
อยากคุยอะไรกันก็เอาไมค์ไปคนละตัวเอาไมค์ไปคนละตัวเลยเอาคุย มีไหมมีครบไหมเอาของพี่ไปด้วยเอาของพี่ไปด้วย
ผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยผมมั่นใจมาก
มั่นใจเหมือนกัน
ตกรอบ ตกรอบ ขอโทษนะครับนนคุณชั่วร้ายมาก
เริ่มเลยเหรอ
อยู่ดีๆนนคุณก็อ่านไปว่า เกมนี้คุณมั่นใจไหมครับคุณตอบว่า
มั่นใจมากเหมือนกัน
เรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งครับไปแล้วหนึ่งคือคำว่าคือคำว่าอะไร คำว่ามั่น เอาแล้วครับ
ไม่ใจผมอะพูดอยากจะพูดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถามเขา
เออ เออ อ๋ออ๋อแต่เขาตอบเลยแต่เขาตอบเลยเอาแล้ว
แต่เขาดันพูดเลยผมก็ ครับ
สามคนแล้วนะอ่ะอยากคุยอะไรกันคุยกันสิอ่ะคุย คุยสิคุยกันคุยกันเองก็ได้คุยกันเองก็ได้ ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
นิชา
นิชา
จริงๆผมอะไม่นับนะหมายถึงว่าจริงๆชนะคนเดียวก็คือ
เออ ใช่ใช่แต่ว่านนกุลเขาแล้วคุณไปฆ่าคนนั้นตกรอบทำไมอ่ะ
ผมแค่มาอยู่ด้วยเฉย
แล้วคุณบอกคุณไม่นับคุณไปฆ่าเขาทำไมนนกุล
ๆไม่ก็เล่นจอยๆฮะเล่นจอย
อ๋อจอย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 แต่คุณฆ่าเขาก่อนเลยนะ จอยจอยนี่ฆ่าเขาก่อนเลยอ้าวชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร
เชอรี่ค่ะ
เชอรี่นี่นนกุลนะ
ๆครับ
ทำความรู้จักกันไว้คุยกันคุยกัน ชอบชอบอะไรในนนกุล
ผมอะ
น่ารัก
น่ารักเหรอชอบตรงไหนของนนกุลอย่างพี่พี่ชอบตาเขาเป็นคนมีตามีเสน่ห์เราชอบอะไร
เอาไหม
ชอบตาเหมือนกันชอบตาเหมือนกันเหรอชอบตาเหมือนกันเหรอชอบตาก็ชอบตา ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ชอบตาเขามีเสน่ห์แล้วเราชอบอะไร ชอบอะไรในหน้าของนนกุล ชอบจมูกชอบจมูกเหรอโอเคโอเค เออเออ นนท์อยากถามอะไรเขาอ่ะ
แบบเวลาแบบตอนเช้าต้องแปรงฟันนะ
อืม
แล้วแบบเออจริงผมมึงเล่นเกมนี้ไม่เก่งแล้วล่ะตอนนี้
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เก่งคุณฆ่าเขาไปแล้ว คุณฆ่าเขาลงไปยืนอยู่ข้างๆแล้ว
ครับ
อืม
เฮ้ยเกมจริงจะต้องพูดกันนะครับ
เออเราต้องคุยกันนะเราต้องคุยกันเราต้องคุยกันเออเออ
ใช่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  แบบว่า กินกินกินปากผมหอมไหมกินปากผมหอมไหม
อุ้ยลองเข้าไปดมสิลองเข้าไปดม ใกล้ๆดิเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วเป็นพี่พี่เข้าไปแล้ว
กินกินหอมไหมฮะหอมไหม
ออกไหม เฮ้ย
อะไร
น่าจะรู้คำนนท์แกพลาดแล้ว แกพลาดแล้วแกต้องเล่นอีกคนแล้วแหละ
กินปากนมหอมไหม
เอ้ยพูดอะไรนะ พูดอะไรนะ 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 พูดอะไร เมื่อกี้พูดอะไร กินปากนนท์หอมไหมเพราะนั้นเรียบร้อยตกรอบ
คิดว่าอะไรคิดว่าคำว่าอะไร
คิดว่าเขาอะไร
อ่า
คิดว่าคำว่าหอมแต่จริงๆแล้วมันคือคำว่า อินดูสิกลิ่น
กลิ่น
ใช่นนท์เขาบอกเสียมไปเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าใครคิดจะฆ่าใครก่อนคนนั้นตายก่อน <laughs> เพราะนั้นคนที่ไม่กล้าสงบเสงี่ยมแหม พอฉันบอกชอบตาก็ชอบตาตามฉัน รายการรู้ไหมว่าคำของตัวเองคือคำว่าอะไร ยังไม่รู้อีกเหรอไม่รู้จริงเหรอ แล้วจริงๆชอบตานนท์เหรอ ชอบตาอ่า ชอบตารอยยิ้มอ่าปากเขาสวยเนาะ เออ
ยังไม่หลุดเขาแบบ
สวยสวยสวยตาก็ตาสวยก็สวย เพราะฉะนั้นยินดีกับผู้โชคดีด้วยครับโอเคขอเชิญลงด้านล่างนะครับและนี่คือ
ดีเลย
gift set ชุดใหญ่ครับผู้โชคดีคนเดียวเท่านั้นครับจาก Hi-Herb ครับนนกุลมอบให้เลยโอ้ ชอบตาก็ได้รอยยิ้มสวยสวยสวย ฉันบอกแล้วใครใครจะฆ่าใครก่อนคนนั้นตาย น่าสงสารมากเลยอ่ะโดนนนกุลฆ่าแต่แรกเริ่มเลยอ่ะอยู่ดีก็ถามว่ามั่นใจไหมเกมนี้ก็ตอบด้วยความมั่นใจมั่นใจเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดอ่า แล้วเดี๋ยวนนกุลนะฮะจะเซลฟี่นะครับกับทุกท่านด้วยอ่ะเดี๋ยวเชิญด้านล่างก่อนนะครับเราเซลฟี่กับนนกุลด้วยอ่า